ดูเจ้าเขา เจ้าเขามาอยู่รัง เลี้ยงลูกเขา อ๋อ เห็นแค่หัว อยู่เถอะลูก อยู่เถอะ ดูแลลูกเจ้า ไม่ต้องบินหรอก ไม่ต้องบินนะ เห็นหัวเขาอยู่ เห็นลูกเขาละ เห็นลูกแล้ว เห็นลูกแล้ว ตัวไปเล่น ต้องบิน ไม่ต้องบิน คุณตา คุณยายปรีชา ได้ดูมหรสพสมโภชแล้วเนาะ อิ่มใจอิ่มอกไปแล้วเนาะ ดีละ ดีละ โอ้ เห็นกระหางไว้ อยู่เถอะลูก อยู่เถอะ ต้องตกใจ ไม่ต้องวิ่งไปไหน ปกลูกเจ้าอย่างนั้น พี่ดิ้นเดี๋ยวลูกตกอกตกใจหล่นลงฮัง บาดเจ็บ เป็นบาปเป็นกรรม เอา อยู่นั่น